ความดันรับไหมครับ ส่วนใหญ่จะไม่รับความดันเบาหวานเนี่ย แต่ อย่าถือเอาคำพูดผมเป็นตัวตัดสิน ผมอยากจะแชร์อย่างนี้ ผมเนี่ยเพิ่งทำประกันเล่มที่2ประกันสุขภาพเล่มที่2ไป ยังไม่ถึง4เดือนเลยจะ4เดือนแล้ว ซึ่งเล่มแรกผมมีแล้วมันไม่ใช่แบบ New Health Standard ผมกลัวจะโดนไม่ต่อสัญญา เหมือนเคสคนอื่นๆหลายๆคน อันนี้น่ากลัวกับ co-payment อีกผมเพิ่งลงคลิปไปที่มีตัวเลขหน้าปกเป็น1 2 3อะไรพี่น้องลองไปตามดู น่ากลัวกับ co-payment ก็คืออันนี้แหละ กรมธรรม์ สุขภาพที่ไม่ใช่ New Health Standard เผลอๆอยู่ดีวันดีคืนดี หมดสัญญาไม่โดนต่อสัญญานี่ซวยเลยนะ ผมเลยทำประกันเล่มที่2ซึ่งเป็น New Health Standard แต่ว่าไม่ทำวงเงินเยอะเท่าเล่มแรกทำเผื่อไว้แบบฟูกบางๆเอาไว้ล้ม อย่างที่เล่าให้ฟังเนาะ ผมแนบประวัติสุขภาพไปทุกครั้งในการทำประกัน ผมเลือก2บริษัทที่ยื่นไปขอไป1ไทยประกัน2 AIA ซึ่งเงื่อนไขอะไรผมรู้สึกข้อเสนออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า ตรงปกกับผมเนาะถูกจริต ไทยประกันปฏิเสธรับผมเพราะว่าไม่รับความเสี่ยงที่เขารับความเสี่ยงไม่ได้เนาะ AIA รับแล้วก็มีข้อยกเว้นเนาะโรคที่เป็นมาก่อนก็โอเคก็ปกติซึ่งผมก็รับได้แล้วก็เพิ่มเบี้ยประกันชีวิต 2,000 ต่อปี ซึ่ง AIA Counter Offer ที่เสนอมาเนี่ย น้อยกว่าที่ผมประเมินเอาไว้ตั้งแต่แรก รู้สึกว่าเฮ้ยน้อยกว่าว่า รับดิเอาดิอะไรอย่างเงี้ย เลือกไม่ได้แล้วนี่ เหลือบริษัทเดียว และเป็นเงื่อนไขที่แบบโอ้โห ต่ำกว่าเกณฑ์ที่ผมประเมินเอาไว้ ก็เลย happy ทำ เล่าทำไมวะเนี่ยคำถามคืออะไรวะลืมเลย เนี่ยแหละ อ๋อ เรื่องว่าเป็นเบาหวานความดันเป็นโรคประจำตัวเนี่ยเขารับไหมอะไรไหมเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อตัวแทนเพราะว่าผมเคยติดต่อตัวแทน บางค่ายไปหรืออะไรเงี้ยเป็นดาว TikTok ในนี้แหละโด่งดังในนี้แหละ ก็ไปคุยเขาก็ถามว่าทำไมผมจะซื้อเพิ่มทำไม ผมก็ เล่าให้เขาฟังว่าโอเคเนี่ยผมถือผมเคลมเยอะนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ไปผมกลัวจะไม่ต่อสัญญาเขาบอกว่าเฮ้ย อุ้ยแผนเนี้ยเรือธงของ Allianz My First Class 80 ล้าน IPD OPD เนี่ยเป็นแผนแบบเรือธง flagship เนาะเขาไม่ทำแบบว่าเสียแบรนด์หรอกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ ผมไม่เชื่อเว้ยเพราะว่าผมถือหลักสัญญาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับลมปากไม่ทำอะไรนะครับ สัญญาครับลายลักษณ์อักษรครับ ผลทางกฎหมายมีน้ำหนักเป็นหลักฐานมีน้ำหนักที่ดีกว่านะครับ ผมไม่เชื่อผมก็ฟังโอเคผมก็ไปหาตัวแทนใหม่ที่เขารับข้อเสนอให้รับเอา รับทำเอกสารให้ผมอ่ะ ก็หาจนได้ สรุปก็มารู้ข่าวไม่รู้คุณเจิ้นอ่ะที่เป็นดราม่าในโลกโซเชียลอยู่พักหนึ่งออกทีวีด้วย ว่า เขาเคลมไป น่าจะ 650,000 แหละ แล้วเขาเข้าปีที่ 5 บริษัทไม่ยอมต่อสัญญาเพราะว่า บอกว่ารับความเสี่ยงไม่ไหว ไปคุยกับคปภ.ไกล่เกลี่ยกันคปภ.ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า บริษัทเขาก็ไม่ได้ผิดสัญญาเพราะมันไม่ใช่ New Health Standard ไงพอไม่ใช่ New Health Standard ก็ไม่สามารถจะก็ไม่ต่อสัญญาก็ได้ นั่นแหละ ดังนั้นก็ผมเลยทำใครที่มีโรคประจำตัวอย่าเพิ่งเชื่อตัวแทนทำแบบผม ลองยื่นไปทุกๆบริษัทดูถ้าแบบคิดว่าแบบยากเงี้ยยื่นไปพร้อมๆกันทุกๆบริษัททีเดียวจะได้รู้ว่า counter offer ของแต่ละบริษัทอ่ะมันจะ counter มา พร้อมๆกันแหละประมาณเดียวกันแหละใกล้ๆกันแล้วเราค่อยเลือกจาก counter offer ว่า counter offer ข้อเสนอบริษัทไหนที่เราโอเคที่สุดก็รับไปดีกว่าก็ทำตรงนั้นดีกว่า อย่าไปทำแบบว่าเรียงคิวเหมือนจ่ายตังค์เข้าใจปะ พี่น้อง get คำว่าเรียงคิวเหมือนจ่ายตังค์ปะ1 ต่อ 1ผมคิวแรกผมก็ต้องไปนี่ก่อนเหมือนการติดต่อบริษัทประกันอะติดต่อพอบริษัทหนึ่งแล้วแบบมันจะว่ายังไงแล้วกว่าจะทำดำเนินการเสร็จอ้าวมันไม่รับ ไปคิวที่2บริษัทที่2โอ้โห มันจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนกว่าเราจะได้มีความคุ้มครองอ่ะถ้าใช้วิธีเนี้ยอย่านะไม่เอาเสียเวลาความสำคัญของการทำประกันคือเราจะต้องทำแล้วมีความคุ้มครองให้เร็วที่สุดอย่าลืมว่า ถ้าบริษัทตกลงรับเราแล้ว เรายังมีระยะเวลารอคอยสูงสุด120วันอีก เก็ตป่ะ ดังนั้นมาเรียงคิวขอทำประกันแต่ละขอทีละบริษัทนี่ไม่ work นะปีนึงมั้งกว่าจะจบเนี่ย ดังนั้นยื่นไปทีเดียวพร้อมกันหมดเลย แล้วรอ counter offer ว่าบริษัทไหนให้ข้อเสนออะไรมายังไง สิ่งสำคัญหาตัวแทนที่ เขาจะสู้ไปกับเรา ด้วยดีกว่าเพราะว่า บางคนอยากตัวแทนบางคนอยากจะทำเคสง่ายไง มีแบบประวัตินู่นนี่นั่นก็ไม่อยากยื่นนะเหมือนผมเนี่ยเคสยากๆไม่รับ ประมาณนั้น